ห้า ข้อควรปฏิบัติในตอนเย็นถ้าอยากหุ่นสวยบอกเลยห้ามพลาดมีหลากหลายกิจวัตรที่แนะนำให้สาวๆหมั่นทำในตอนเช้าเพื่อให้การลดน้ำหนักได้ผลดี และแน่นอนว่ากิจวัตรในตอนเย็นก็มีส่วนทำให้การลดน้ำหนักได้ผลด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้เราจึงรวมเอาห้าข้อปฏิบัติในตอนเย็นที่ผู้หญิงไม่ควรพลาดช่วยให้สามารถลดน้ำหนักได้ผลเร็วมาแชร์กันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามอ่านพร้อมๆกันเลย หนึ่ง ใส่ใจเรื่องอาหารการกินเริ่มแรกสาวๆจะต้องใส่ใจเรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะการกินอาหารในช่วงตอนเย็นจะต้องงดการกินอาหารจำพวกน้ำตาลเช่นบราวนี่คุกกี้ และไอศกรีมซึ่งการกินอาหารเหล่านี้ในตอนเย็นมีส่วนทำให้ร่างกายรู้สึกไม่สบายตัวในตอนเช้าได้เนื่องจากอาหารที่มีน้ำตาลสูงจะทำให้เกิดพลังงานมากเกินความต้องการของร่างกาย จนส่งผลให้เกิดการสะสมของไขมัน สอง หมั่นยืดเส้นยืดสายการหมั่นยืดเส้นยืดสายในตอนเย็นไม่เพียงแต่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักเท่านั้นแต่ยังช่วยทำให้จิตใจที่เคร่งเครียดเกิดความสงบลงและยังช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย ที่สำคัญการยืดเส้นยืดสายในตอนเย็นจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงจากการนั่งทำงานตลอดวันได้ดียังไงก็แนะนำให้สาวๆหมั่นยืดเส้นยืดสายในตอนเย็นทุกวันเพื่อให้ร่างกายเกิดความยืดหยุ่น แถมยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นอีกด้วย สาม หมั่นผ่อนคลายจิตใจการผ่อนคลายจิตใจของตัวเองมีผลต่อการทำให้การลดน้ำหนักได้ผลดี เพราะโดยปกติแล้วการลดน้ำหนักมักจะมาพร้อมกับความเครียดเนื่องจากต้องควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้มีวินัยและจะต้องควบคุมอาหารการกินให้ดีสำหรับการผ่อนคลายจิตใจในตอนเย็นแนะนำให้สาวๆใช้วิธีง่ายๆ นั่นก็คือการแช่น้ำเพราะเป็นวิธีที่ช่วยให้กล้ามเนื้อที่อ่อนล้าเกิดการผ่อนคลายได้ดี สี่ กินมื้อเย็นก่อนหนึ่งทุ่มสำหรับการกินอาหารในตอนเย็นที่ช่วยให้การลดน้ำหนักไม่เกิดผลเสียก็คือควรกินอาหารมื้อเย็นก่อนหนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นไม่ควรกินอาหารใดๆทั้งสิ้นนอกจากการดื่มน้ำเปล่าวิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายของสาวๆได้มีเวลามากพอในการย่อยอาหารมื้อเย็นก่อนเข้านอนในช่วงกลางคืนทั้งนี้ถ้าร่างกายของสาวๆย่อยอาหารได้ดีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ร่างกายสามารถโฟกัสกับการนอนเพื่อฟื้นฟูร่างกายได้มากเท่านั้น และนั่นก็จะส่งผลให้ระบบการเผาผลาญมีประสิทธิภาพไปด้วย ห้า งดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนในช่วงลดน้ำหนักแนะนำว่าสาวๆ ควรลดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนหรือถ้างดไปเลยก็ยิ่งดีต่อสุขภาพร่างกาย เนื่องจากการดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงที่กำลังลดน้ำหนัก สามารถส่งผลเสียหรือให้โทษต่อร่างกายมากกว่าที่คิด โดยเฉพาะการทำให้นอนไม่หลับ หรือการที่ร่างกายมุ่งแต่จะเผาผลาญแอลกอฮอล์มากกว่าการได้พักผ่อนเต็มที่ อย่าลืมว่าเมื่อใดที่ร่างกายนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ จะเป็นการขัดขวางความสำเร็จในการลดน้ำหนักของสาวๆได้ สาวๆ คนไหนที่อยู่ในช่วงของการลดน้ำหนัก นอกจากจะใส่ใจในเรื่องการออกกำลังกาย การควบคุมอาหารเป็นต้น อย่าลืมให้ความสำคัญกับ ห้า ข้อปฏิบัติที่ควรทำในตอนเย็นที่เราได้กล่าวไปข้างต้นกันด้วยนะคะ ซึ่งข้อปฏิบัติเหล่านี้ล้วนช่วยให้การลดน้ำหนักเกิดผลสำเร็จได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น